สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่า แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่า นะคะ ลัคนาก็ดูได้ศาสตร์ไทยดูตรงดูได้เลย มันไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลนะคะ นี่มาดูให้กับคนที่คลุมเครือก่อนค่ะ จากไพ่นะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีความสับสน มีความวุ่นวายกระวนกระวายใจมากทีเดียวเห็นไหมนะคะ แต่ก็ด้วยความที่สิบดาบค่ะ สิบดาบในที่นี้คุณอาจจะเจ็บหนักมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะเจ็บในเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกแบบว่าคุณไม่อยากเสียเขาไป The Hangman คุณอาจจะคิดมากคิดหนักเหมือนกันนะ มันเหมือนคนที่แบบจะเสียคนรักไป แต่เหมือนเป็นการที่คุณอาจจะพูดคุยพยายามพูดคุยให้เขาแบบอยู่ตรงนี้แหละ สามเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณจะมีเกณฑ์ที่ที่จะได้พูดคุยและปรับความเข้าใจค่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ Temperance ก็คือการเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เหมือนแบบอยากจะทำอะไรด้วยกัน แต่ช่วงนี้อาจจะมีความแบบเหมือน ต้องตัดจบอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีไปก่อน ก็คือเหมือนเอาง่ายชาวราศีมังกรอยากจะตัดจบสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ กับคนคนปัจจุบันนะ พยายามที่จะใจเย็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะถ้ายังไม่ได้เจอกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะ เขาอาจจะนำพามาหาคุณหรือมาเจอคุณค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะทะเลาะกันหรืออะไรก็ตาม ถ้าใครทะเลาะกันไพ่บอก judgment นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบเหมือนได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าอ่า temperance อ่า judgment คือรู้สึกแบบโหยหาเขามาก คือไม่อยากเสียเขาไปประมาณนี้ มันเหมือนเป็นการที่คุณอะคิดแรกๆ คิดวันแรกๆที่เหมือนคุณรักกัน ทำไมไม่เหมือนแรกๆเลยที่เรารักกันอยู่เลยอะสามถ้วยตอนนั้นเรามีความสุขมาก เรามีความแฮปปี้มากค่ะ นะคะ คุณอาจจะมีนิ่งกันใส่บ้างอะเหมือนตอนนี้พูดง่ายคุณอาจจะนิ่งเงียบไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างนิ่งเงียบนะคะไพ่บอก judgment คุณไปได้ต่อค่ะ คุณยังกลับมาหากัน มีเกณฑ์ที่จะมาตกลงซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีมังกรค่ะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกร เขาคิดยังไงกับชาวราศีมังกรคะ เขาต้องการความชัดเจน ต้องการความถูกต้อง เขาคิดว่าคุณเป็นคนดีคนคนหนึ่งแหละ The Magician เขารู้สึกว่าเขาก็พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แต่ด้วยความที่เขาอะ เหมือนแบบเขาก็พยายามที่แบบใจเย็นๆแล้วอะ เขาอยากให้เรื่องเก่าๆมันจบไป เริ่มอะไรใหม่ๆ มันมีไพ่ The Star ค่ะ เขาหวังไว้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปได้ต่อ Wheel of Fortune ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ต่อ ยังหมุนวงล้อไปได้อีกค่ะ แต่ด้วยความที่แบบว่า อาจจะแบบมีความสับสนเหมือนกัน รู้สึกแบบ มันจะโอเคไหม มันคุณรู้สึกระแวงไปหมดเลย เขาอะรู้สึกระแวงโทษทีค่ะ เขารู้สึกระแวงในการที่ ทะเลาะกันเรื่องนี้ มันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกไหมนะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณก็แข็งแข็งใส่เขาเช่นกัน นะคะ เขามีเกณฑ์ที่เขาอยากจะมาเจอชาวราศีมังกรค่ะ อยากมาปรับความเข้าใจ เพราะตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเจ็บ แต่เขายังรักชาวราศีมังกรอยู่นะคะ อ่า เขาอยากจะมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่ณตอนนี้ นะ เก้ากระทาค่ะ ยังทำอะไรไม่ได้ ก็คือเหมือนพยายามให้ชาวราศีมังกรใจเย็นก่อน และจะกลับมาพูดคุยนะคะ เพราะเขายังรัก เขายังอยากที่จะกลับมาคืนดีค่ะ The Magician เขาจะเป็นคนที่พยายามเองนะคะ หรืออาจจะไม่ หรืออาจจะไม่ได้เลิกราอะไรกัน ก็เหมือนเป็นการที่อาจจะงอนนอยกัน ก็เขาจะพยายามที่จะเข้าหาชาวราศีมังกรเองค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีกุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรดีกว่าค่ะ อนาคตจะเป็นยังไง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ สองถ้วย Strength ความรักความสัมพันธ์นี้เขาพยายามมาก พยายามทำให้มันดีขึ้นค่ะ แต่เขาเริ่มจะเกรงกลัวคุณมากขึ้นแล้วนะ แต่มันมีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้คุณคลุมเครือบ้าง ตอนนี้ก็เลยเป็นการที่ใครอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามตื้อ นะ ตามง้อ แต่ก็ยังมีทำอะไรลับหลังอยู่นะ อาจจะเป็นชาวสองหรือชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ สามเหรียญค่ะ ยังมีการที่แบบเหมือนให้คำมั่นคำสัญญาความชัดเจนนะคะ ก็คืออาจจะให้แบบเหมือนถ้า ถ้าแบบเหมือนชาวราศีมังกรทำอะไรลับหลังเนี้ย เขาก็อยากจะให้คำเขาอยากจะให้ชาวราศีมังกรชัดเจนกับเขาหน่อยทำอะไรก็ได้ไม่ต้องทำอะไรลับหลังเขาต้องการความชัดเจนจากชาวราศีมังกรนะคะเขาคิดไว้เขาอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในความรักความสัมพันธ์นี้ขอให้มันดำเนินต่อไปได้ดีนะคะตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาพยายามที่สุดแล้วค่ะ The World ค่ะ ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ต่ออีกไหมในที่นี้เขาคิดคิดหนักมากนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะอยู่ไกลเลย นะคะหรือต่างศาสนา อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะสิงห์ ราศี พฤษภค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรด้วยค่ะ การกลับมานะคะไพ่ยังบอกนะการกลับมาคุณเป็นคู่กันอะเห็นไหม นะคะกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะให้อภัยซึ่งกันและกันไพ่ยังบอกว่าคุณเป็นเทพบุตรเทพ เทพบุตรและนางฟ้าซึ่งกันและกันค่ะนะช่วงนี้เป็นอาจช่วงที่เป็นรอยต่อแต่ไพ่บอกเลยว่าให้คุณมาปรับความเข้าใจนะคะ อ่ามาดูให้คนรักเก่าหน่อยนะ นี่อาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะคะเพราะว่านี้จะได้รีบๆทำเดี๋ยวต้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่านะ มีเกณฑ์ที่จะมาหา มาเจอชาวราศีมังกรคนที่เลิกราไปแล้วนะอาจจะเพิ่งเลิกราไปสดๆร้อนๆนะคะ ด้วยความที่สามกาทาค่ะเขาก็หวังไว้ว่า จะมาเจอคุณเนี่ยแหละ อยากรู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมจริงๆเขายังมีสีกทายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่อะค่ะชาวราศีมังกรเขาคิดถึงวันแรกที่คุณพยายามทำให้เขา Hermit ค่ะในช่วงนี้คุณอาจจะเงียบนิ่งกันไปไม่ได้พูดคุยกันนะแต่สามเหรียญค่ะเขาจะเป็นแกเป็นคนที่จะติดต่อมามาพูดคุยมาสื่อสารกับคุณค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นการที่คุณทะเลาะกันหรือเลิกรากันด้วยเรื่องบุคคลที่สามมันเลยเป็นการที่คุณอาจจะจบกันไปเงียบกันไปนะคะ ด้วยความที่แบบเหมือนคุณก็พยายามให้เขาใจเย็นก่อนอะ แล้วเหมือนเป็นการที่เขาก็ให้คุณใจเย็นก่อนในความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยให้คุณใจเย็นก่อนก่อนค่อยมาพูดค่อยมาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลที่สามที่มาทำให้คุณเลิกรากันเพราะว่า เขาก็รู้ว่า ทำอะไรลับหลังก็คือเหมือนคุณอาจจะทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่าไพ่บอกอะ คุณอาจจะมีความลับกับเขาอะเขารู้สึกเจ็บกับคุณมากเลยนะที่นิ่งเงียบหายไปนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณแหละ มีเกณฑ์ที่เขาจะสื่อสารและพูดคุยกับคุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูแนวโน้มสิ อ่าคนรักเก่าเขาคิดยังไง อ่าไพ่ยังยืนยันนะ อยากมาเจอคุณ อยากจะมาพูดคุย อยากมาถามความรู้สึกคุณยังเหมือนเดิมไหม เพราะว่าเขาสองถ้วยเขายังรักชาวราศีมังกรอยู่ค่ะ Temperance เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกกับเขาจริงๆ เขาก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณ อยากจะถามคุณแหละนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่เขายังคิดถึงวันแรกๆที่คบกันอะ สามเหรียญ สามเหรียญในที่นี้เขาอาจจะมาช่วยเหลืออะไรคุณหรือเปล่า เหมือนเป็นการที่ถึงจบกันไปแล้วก็ยังมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ สามกระทาค่ะ เขามีการวางแผนแล้วล่ะว่าที่จะมาหาคุณหรือมาเจอคุณอยากเจอคุณอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณไม่โอเคเหมือนความรู้สึกคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาก็จะจากคุณไปค่ะ อืม เขาก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขาอาจจะพักใจนะ เขาก็ปิดกั้นตัวเองเหมือนกันน่ะ รู้สึกห่วงหาคุณ รู้สึกคิดถึงคุณน่ะ ไพ่มันเหมือนเป็นไพ่แปดถ้วยอ่ะ เขารู้สึกแบบเออ เหมือนคนที่เลิกลาไปแล้วอ่ะ เหมือนแบบ อืม มันเลิกลาไปแล้ว แต่เหมือนช่วงนี้ชาวราศีมังกร อาจจะแบบ ใจแข็งมาก เขารอให้ชาวราศีมังกรใจเย็นก่อน เขาถึงจะเข้ามาพูดคุยกับชาวราศีมังกรนะคะ เขาอึดอัดเหมือนกัน อยากจะคุย อยากปรับความเข้าใจอ่ะ สิ่งเก่าๆให้มันจบไป แต่ถ้าคุณไม่อยากกลับมาเป็นแฟนก็ขอเป็นเพื่อนและเป็นพี่น้องก็ได้นะ เขาคิดอย่างนั้นนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ราศีพิจิก ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมังกรค่ะ คนรักเก่า อ่า ชาวราศีมังกรมีเซนส์อยู่แล้วว่าเขาจะกลับมาหาไหม ช่วงนี้อาจจะเป็นการที่ช่วงพักใจของใครสักคนหนึ่ง เหมือนพักใจแล้วให้ใจมันแบบดีขึ้นแล้วอ่ะ ก็เลยเหมือนเป็นการที่จะกลับมาพูดคุยค่ะ มันถึงเวลาถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วว่า อ่า จะหมู่หรือจะประมาณนี้ว่ามันจะไปต่อได้ไหม หรือควรหยุดแค่นี้แล้วเป็นแค่พี่น้องค่ะ เขายังมีมิตรภาพให้กับชาวราศีมังกรอยู่ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วย อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ